สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตรถสวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เลือกเป็นรถคันนี้นะคะ มารีวิวเลยนะคะ เป็น Isuzu D'max นะคะ รุ่นนี้ สองจุดห้า ตัว X Series นะคะ เป็นแคป แคปยกสูง แคป Highlander สีขาวมุกนะคะ เป็นโฉมปี สิบสาม จดปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ในราคานะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน เองนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถที่ turn เข้ามานะคะ ลูกค้านุกเอง turn เข้ามาเลยนะคะ ก็ turn เปลี่ยนรถเป็นสี่ประตูนะคะสำหรับลูกค้าที่ turn เข้าก็เอาคันนี้มา turn การันตีรถสวยเลยเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลย คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดรถใดๆทั้งสิ้นนะคะ มารีวิวให้ดูก่อนเผื่อมีลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้จับต้องได้แน่นอนเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสำหรับคันนี้รีบมาดูรถได้เลย การันตีรถอยู่ไม่นานแน่นอน รุ่นนี้หายากแล้วนะคะ ตัว สองจุดห้า X Series เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันเลยนะคะว่าออปชั่นรถคันนี้ได้อะไรกันไปบ้าง เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลย รายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีโลโก้ Isuzu สีแดงอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว X Series สีขาวมุกนะคะ มีสเกิร์ตมาด้วยด้านหน้านะคะ มีไฟ Daytime ข้างล่างด้วย นี่ เป็นแคปนะคะ แคป Highlander สีขาวมุกสวยๆเลย มาพร้อมล้อแม็กนะคะ แม็กขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ คันนี้แม็กขอบ ยี่สิบ ยางปี ยี่สิบ นะคะ โลโก้รถมาครบนะคะ ตัว Highlander กระจกข้างเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมแล้ว เป็นระบบ อ่า Smart Entry นะคะ กุญแจแบบนี้ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนุกเปิดเลขไมล์ให้ดู เพราะว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครที่ได้ไปนะคะ คันนี้ อ่า เดี๋ยวนุกสตาร์ทรถให้ดู อ่ะ นี่ แอร์เย็นด้วย นี่นะคะ ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห สภาพรถคือดีมาก พวงมาลัยไม่มีช้ำเลยนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำเลย ดูนะคะ สภาพรถสวย คอนโซลรถไม่ช้ำนะคะ เกียร์ manual แอร์อนาล็อกนะคะ คันนี้จะมีหน้าจอ touch screen มาให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดเลย นี่ ก็สวยๆ ได้ cab ยกสูงในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะ พี่ได้ตัว X Series สองจุดห้า เนี่ย ถือว่าคุ้มแน่นอน สีขาวมุกด้วย รุ่นหายากแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ ก็สภาพสวยอย่างที่เห็นนะคะ รถยังไม่ได้มีการทำสปาปรับสภาพรถใดๆทั้งสิ้น ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย แต่เวลาปรับแล้วนะคะ ก็จะสวยเหมือนรถใหม่ นี่ ภายใน เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำ สีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ เข้ามาสภาพนี้เลยสวย เป็น Open Cab นี่ แคปเปิดได้แบบนี้ ก็ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ น็อตไม่มีขยับนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับ เป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า นะคะ รอยเม็ดอาร์ตที่ขอบประตูก็เห็นชัดเจน คันนี้มี roll bar มาด้วยนะคะ roll bar ด้านหลังมาพร้อมเลย ได้ไปไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ สวยอยู่แล้ว ตัว X Series คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆ ที่บางทีอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้าง อย่างที่เห็นก็เดี๋ยวจัดการเก็บรายละเอียดรถให้ใหม่ ให้สวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการเก็บรถ เก็บรายละเอียดรถนะคะทำสปาปรับสภาพรถให้สวยเหมือนรถใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจัดการเก็บรายละเอียดรถให้นะคะสำหรับราคานี้เก็บงานให้นะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นสวยๆเลย มาดูรถจริงและทดลองขับได้เลยนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ นี่ สภาพน่าใช้มากๆนะคะ รุ่นนี้ ก็ใครที่สนใจนะคะ ร้านอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เข้ามาดูรถจริงมาติดต่อหานุกได้เลย มาทดลองขับได้ สวยๆนะคะ เดี๋ยวนุกพามาดูนะคะในส่วนรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์จะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เจ Turbo นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิมๆโรงงานเลยนะคะ นี่เลย รถสวยมาก เครื่องเดิม ไม่มีดัดแปลงเปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจเช็คประวัติได้เลย หรือมาดูรถจริงได้เลยนะคะ ตามหัวน็อตตามเครื่องยนต์ดูนะคะ ลูกค้าดูได้เลย น็อตไม่มีขยับนะคะ คานหน้าน็อตไม่มีขยับเลย คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานต่างๆ ก็ยังอยู่ครบสวยสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เครื่องสดๆเลย น็อตไม่มีขยับนะคะ ก็ สภาพสวยๆอย่างที่เห็น ในส่วนของการปรับสภาพทำสปารถนะคะ เดี๋ยวที่ร้านดำเนินการเก็บรายละเอียดรถให้นะคะ ให้สวยเหมือนรถใหม่เลย รถมือสองริ้วรอยมีบ้างอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกลูกค้าก่อนเลยว่าริ้วรอยมีบ้างอยู่แล้ว รถทุกคันมีริ้วรอยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถที่ร้านเนี่ยรับเข้ามาเป็นรถเกรด เอ ทั้งหมดนะคะ การตีเรื่องรถไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำอย่างแน่นอน สามารถตรวจเช็คประวัติได้ แล้วก็รถทุกคันเราเก็บรายละเอียดรถให้ให้สวยเหมือนรถใหม่นะคะ ก็ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ รถคันนี้นะคะ Isuzu D'max นะคะ สองจุดห้า ตัว X Series คันนี้สวยๆเลยนะคะ เป็น Cab Highlander ปี สิบสาม จดปี สองพันสิบสี่ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ปรับสภาพรถให้สวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าซื้อเงินสดยังไงนะคะ ก็ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ปรึกษารายละเอียดการออกรถ rate ผ่อนหรือ rate การจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะ รถทุกคัน จัดไฟแนนซ์ได้ เอกสารไม่ยุ่งยาก จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ก็ปรึกษาพูดคุยกันได้เลย วันนี้ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่นะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดในส่วนการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้นุกก็ขอฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ